สวัสดีครับ วันนี้มีชาลีเข้ามาใหม่หนึ่งคันนะครับ เป็นชาลีสีเขียว สีเขียวมุกนะครับ สีเขียวอ่อนออกมุกนะครับ มีมุกด้วย คันนี้จะเป็นรุ่นกระบอกโช้คแกนใหญ่นะครับ ล้อแม็ก3ก้านนะครับ เครื่องยนต์จะเป็นเครื่องยนต์ 50cc 3 เกียร์ เลขตัวถังจะเป็น cf70 cf70 นะครับ เดี๋ยวมาดูสภาพโดยรวมนะครับ มาดูชุดล้อเป็นล้อ 10 นิ้วยาง 3.50 ล้อหน้าและล้อหลังเลยนะครับ ระบบเบรก ก็เบรกหน้าใช้งานได้ปกติ แล้วก็เบรกหลังก็ใช้งานได้ปกติ เรือนไมล์ที่แถมมาเป็น 50 กิโลเมตรต่อชั่วโมง มาดูด้าน ใต้เบาะแล้วนะครับ เบาะก็จะเป็นเบาะเดิมโครงเหล็กนะครับ ที่แถมมากับรถเลย สภาพก็ค่อนข้างที่จะผุเลยนะครับ แต่ก็ยังใช้งานได้ โครงใต้รางแบตนะครับ เดี๋ยวมาเทสระบบเบรกเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะกำเบรกหน้า เบรกหลัง ชึบ สวิตช์กุญแจก็จะเป็นแบบ บิด 2 แก๊กนะครับ เดี๋ยว จะสตาร์ท ฟังเสียงเครื่องยนต์ก่อนนะครับ ไฟหน้าไฟท้ายติดนะครับ ไฟต่ำไฟสูงนะครับ ไฟท้าย เดี๋ยวมาลองขับดูนะครับ อันนี้เกียร์1นะครับ เกียร์2เกียร์3ครับ ถ้าเพื่อนๆท่านใดสนใจหรือว่าต้องการสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับ ก็สอบถามผ่านทางคอมเมนต์หรือว่าเบอร์โทรที่ผมลงไว้หรือว่า Facebook ที่ผมแปะลิงก์ไว้ให้นะครับ